หลายคนก็หู้และเข้าใจว่าบร o k เกอร์ r x Tra สามารถเติมถอนได้สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือระวัง P2P หรือว่า b x หา BX เนาะแบบที่หนึ่งสามารถเติมสามารถถอนได้อยู่ในกลุ่มว่าจะเป็นกลุ่ม Messenger หรือกลุ่มบทแอบปบหรือว่าตัว,ต,ว,ต,วตัวใดเลยเนาะแบบ P2P ง่ายๆเลยเนาะแบบที่สองคือนอกเซนโดยเฉพาะที่นิยมที่สุดก็คือ Binance หรือว่าเขามีกระเป๋าอ,อื่นๆก็สามารถโอนเหรียญเข้ามาได้หรือว่าโอนเหรียญออกไปเติมถอนได้เลยเนาะแต่ว่าเขาจะเติมถอนได้เขาต้องหู้บอนจะเอาเลขที่กระเป๋าเบิรงเลขที่กระเป๋าของเขาก่อนที่ว่าจะสามารถโอนเหรียญเข้ามาได้เนาะ,ะนคลิปนี้ก็คือว่าจะมาแนะนําวิธีการเบิิงเลขที่กระเป๋าของเขาคลิกมาที่สามขีดเลยคลิกมาที่กระเป๋า าจะเห็นสามบกนี่จะมีเติมเงินถอนเงินโอนย้ายเขาจะมาที่เติมเงินนี่เลยเขาจะมีเลขที่กระเป๋านี่ได้ก่อตัวเมื่อเขาได้ยืนยันตัวตนก่อนอยืนยันตัวตนผ่านแล้วคือบกคก์เอ็กเซสสามารถยืนยันตัวตนโดยใส่มาประจำตัวพาสปอร์ตหรือไปขับขี่ก็ได้คือกันเมื่อเขายืนยันตัวตนผ่านแล้วเขาจึงจะมี เลขที่กระเป๋านี่หรือว่า q คตัวนี้โดยใช้สมาร์ทเซน BEP สาว b ีอต้องเป็นเลขที่กระเป๋านี่เท่านั้นจึงสามารถโอนเหรียญเข้ามาได้หรือว่าโอนเหรียญออกไปได้ก็คือขันตำที่ว่าเขาจะสามารถโอนออกไปได้แมน 5USDT เนะาะฝากันตำขันตำเนาะ 5USDT หรือว่า USDC ก็ได้คือกัน แต่ว่าชื่อไว้ให้ดีต้องเป็นเลขที่กระเป๋า BAP สาว BSC BEP สาวเท่านั้นกรณีเขาจะโอนเข้ามาเขาต้องเลือกหมายเลขที่กระเป๋านี้หรือว่าจะโอนออกไปก็ต้องเลือกหมายเลขที่กระเป๋านี้คือกันเนาะเขาต้องยืนยันตัวตนก่อนแล้วเขาจะมีเลขที่กระเป๋าหรือว่า QR ของเขาตัวนี้สามารถ โอนเหรียญฝากถอนได้เลยโดยใช้เลขทีก่กระเป๋า BEP BSC BEP เสาเท่านี้ง่ายๆเลยนะทุกคนเนาะเอาขอบใจได้ายถ้าว่าอยากหู้สิ่งใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เติมได้แยวพบกันใหม่กับพี่เซอจิลี่ในคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปได้โชคดีทุกคน